สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแม็กกี้เจียรโรจน์หทัยพงศกุลกับรายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมรายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวแบบฟินๆอินกับวิถีชุมชนผ่าน15เส้นทางท่องเที่ยวทั่วไทยในทุกภูมิภาคครับ แล้ววันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาแอวดินแดนเมืองเหนือล้านนาเจ้า กับที่นี่ครับชุมชนบ้านลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าเป็นชุมชนของชาวไทยลื้อหรือว่าไตลื้อนั่นเองมีกิจกรรมสนุกๆรอคุณผู้ชมอยู่มากมายเลยทีเดียวไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับสร้อย
อยู่ดีกินหวานเจ้า
โอ้ คำทักทายเหรอฮะ
คำทักทายค่ะ
ครับผมไปกันเลยไหม
ยังอย่าเพิ่งไปค่ะเราไหว้ศาลเสื้อบ้านก่อนค่ะ
ศาลเสื้อบ้านคืออะไรครับ
เสาหลักกลางใจบ้านค่ะ
น้องสร้อย อ๋อมีความเป็นมายังไงอะฮะ
ก็คือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะที่บอกว่าเราอพยพมาจาก12ปันนา
เสื้อบ้านเปรียบเหมือนเสาหลักเมืองของชุมชนบ้านลวงเหนือครับ มีจารึกข้อความบอกเล่าเรื่องราวในอดีต สมัยที่ชาวไตลื้ออพยพมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่นี่ เมื่อวันเสาร์ที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 1932 หรือกว่า 600 ปีมาแล้ว ทุกวันนี้ชาวไตลื้อบ้านลวงเหนือยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิม
เดี๋ยวเราไปทางนู้น
และผสมผสานกับวิถีชุมชนล้านนาได้อย่างลงตัวครับ
ค่ะนี่ก็คือพิธีการต้อนรับค่ะชื่อว่าอยู่ดีกินหวาน
อยู่ดีกินหวานเงี้ยเหรอคะอ๋อแล้วเราก็ต้องตอบว่าอะไรคะ
ค่ะ อยู่ดีกินหวาน
อยู่ดีกินหวานครับอ๋อ
ค่ะ
แล้วใบที่เขาถือนี่คือ
ใบโกศลค่ะมีความเชื่อให้แบบเจริญเจริญเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่ดีกินหวานครับอ๋อ
ชุดแต่งกายก็เป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ ทั้งชายและหญิงชาวไตลื้อบ้านลวงเหนือ จะใส่เสื้อสีดำแดงตัดเย็บแบบคล้ายๆกัน ที่ต่างกันคือผ้าโพกศีรษะของผู้ชายจะมีพู่หรือหงอน ส่วนผ้าสิ้นของหญิงชาวไตลื้อเรียกว่าลายตาหมาควายหลวง
หงขอปันปอนหับ
จุดเด่นคือมีสีแดงอยู่ที่สะโพกครับ
ตอนน้องปิ้นละอ่อนหืออยู่ดีมีสุข อายุวันโน สุขังปาลัง อยู่ดีกินหวานไปดีมา หลอดไปปอดมางามก็ดีแล้วเนอแต่แลเนอ แต่แลเนอเอลาเฮยเอลาเฮย เซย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 อยู่ดีมีสุขกันกูขู่กูคุณเนอ
อยู่ดีกินหวานเด้อ
อยู่ดีกินหวานเนอ
อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
น้ำชาไทยลื้อค่ะ
ชาชัยรื้อ
ชาสมุนไพรไต
โอ้โหลอง
ชา
ลื้อ
ดูนะครับ
สมุนไพรไทยลื้อ
แล้วใบที่ลอยอยู่อย่างนี้คืออะไรครับ
ใบมะกรูดค่ะ
หอมชื่นใจเลยนะครับ
ชาสมุนไพรไตลื้อจะประกอบด้วยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด จะเอาต้นอ้อยทุบใส่ด้วยก็จะหวานนิดต้องทานคู่กับ
ข้าวแตนงา
ข้าวแตนงาใจไต
โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ใจไทยลื้อ
ทำพิเศษไว้ต้อนรับเฉพาะนักท่องเที่ยวไม่มีขาย
อืม อ๋
ค่ะแล้วก็อยากจะสื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ว่าเราทำต้อนรับท่านด้วยจากใจ
อ
ไหน
โอ้ แบบนี้เลยนะครับ
มาต่อมาต่อคือมาเอวฮอนเทเนอร์ มาลูกโป่งลูกไก่มา
โอ้ขึ้นมาเย็นมากเลยอ่ะ
แขกแก้วมาเยือนถึงเรือนชานน้องสร้อยพาหนุ่มแม็กกี้บุกขึ้นบนบ้านกันเลยล่ะครับ
ระวังตรงนี้นะ
เย็นมากๆ
ที่นี่จัดเป็นศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้อบ้านใบบุญ
ระวังตรงนี้
เย็นมาก
ตัวเรือนสร้างขึ้นตามแบบของชาวไตลื้อ จัดแสดงเครื่องเรือน
มันยกสูงๆใช่ไหม
และวิถีการดำเนินชีวิตเหมือนในอดีต
เพราะว่าการทำสูงๆเนี่ยการสั่นไม้ด้วยทำกัน
ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับของจริงกันครับ
นะฮะ
เจ็บหัวเข่า
อีแม่ก็มีหยังมาตอนทับเนอสมัยก่อนเปิ้นกินหมากันก็มีหมากมาตอนทับ
ครับ ครับ ครับ
สมัยเดียวก็มีการนำตุนแกมเดียว
กา น้ำตุน
น้ำต้น
นำตุน
น้ำต้ม
น้ำต้น
อ๋อ
น้ำต้น
น้ำต้นน้ำต้น
น้ำต้นคนโท
น้ำต้นคนโท
ไอลองยุพอยินก่อ
เย็นก่อน
โอ้เย็นจริงๆด้วยครับคุณผู้ชม
สมัยก่อนนี่นะ
เย็นน่ะเย็นจริงๆครับ
มีน้ำแข็งมีตู้เย็นเปิ้นก็เลยปั่นเอาดินเหนียวมาปั่นปิ้นน้ำตุน
ครับเย็นมากอ่ะเย็นจริงๆนะ
ลองจิ้มเนาะ
เป็นภูมิปัญญาของชุมชนชาวไทยลื้อหรือว่าทุกๆคนเลยที่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะ
น้ำต้น
น้ำต้น
น้ำต้นน้ำต้น
น้ำต้นน้ำหม้อ
จริงๆครับ
ลักษณะของเฮือนไตลื้อเนี่ยมันจะมีสองจั่ว
ตัวก็คือสามเหลี่ยม
จั่วนี้นะจั่วที่หนึ่งจั่วที่สองจั่วนี้จะเป็นเรือนนอนอีกจั่วจะเป็นเรือนไฟเดี๋ยวเราไปดู
อ๋อ ใช่ครับคุณผู้ชมดูนะฮะจะเป็นจั่วนี้อีกหนึ่งจั่วจั่วหนึ่งคือเรือนนอนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอันนี้เรือนนอน
อีกตัวคือเรือนไฟ
อีกจั่วนี้คือเรือนไฟ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพี่แม็กเปิดประตูเข้าไปเรือนนอนเลย
เรียกพี่แม็กเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปดูนะ
พี่แม็กของน้องสร้อย
ป้าปุกพาบุกถึงห้องนอนกันเลยทีเดียว
มีคนตอบมา
งานนี้หนุ่มแม็กกี้จะเข้าไปเจออะไรบ้างตามไปดูกันนะครับ วิถีชีวิตของชาวไตลื้อส่วนหนึ่งสะท้อนให้เห็นได้จากการสร้างบ้านเรือนนี้เองครับ โดยเรือนไตลื้อแบบดั้งเดิมมีส่วนที่จัดเป็นเรือนนอนเพียงห้องเดียวเท่านั้น
เข้ามานี่เป็น
ภายในเรือนนอนจะมีมุ้งสองสี
สีดำแบบนี้เลยเหรอ
คือสีขาวและสีดำ
แล้วนี่ก็เป็นมุ้งสีขาวหรือยังไงนี่
ซึ่งก็ทำให้หนุ่มแม็กกี้มีคำถามคาใจ
โอ้เข้ามานี่เป็น
ว่าทำไม
เดี๋ยวก่อนนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยเหรอ
ถึงต้องเป็นแบบนี้
มุ้งสีขาวเอาไว้ให้ลูกที่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่าสีดำนี้เป็นของคนที่แต่งงานแล้ว เนาะแล้วก็อันนี้จะมีผ้าม่านเราไม่ได้เรียกว่าผ้าม่านเรียกว่าผ้ากั้ง
ม่าน ผ้าก็กั้งเหรอ
ผ้ากั้งค่ะผ้ากั้ง
งองูกั้งอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผ้ากั้ง
ผ้ากั้นเนี่ยผ้ากั้งค่ะ
ผ้ากั้ง
ผ้ากั้ง เอามากั้นไว้อีกทีหนึ่ง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่กั้งด้วย
ค่ะ เดี๋ยวจะให้พิสูจน์นะคะ
แต่แม่จะแสดงอะไรให้ดูเอ่ยเดี๋ยวผมก็รอแม่ก่อนนะ แม่อยู่ไหนเอ่ย
ถ้าเราอยู่ข้างนอกค่ะพี่แม็กเราจะไม่เห็นคนที่อยู่ข้างใน
คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะมองไม่เห็นคนที่อยู่ข้างในซึ่งเป็นคู่กัน
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
แต่คนที่อยู่ข้างในจะเห็นคนที่อยู่ข้างนอก
กุ๊กกิ๊กบ่า
โอ้ตกใจ
อยู่ดีกินหวานนะ
ตกใจ แม่ไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ
สวัสดีเจ้าอ้ยู่ที่กินหวานเจ้าโห
อีแม่กำลังรับลังนอนอยู่กับว่าไพ่มาอู่กันนี่บอมบอมบอม
ขออนุญาตนะครับ
จากเรือนนอนเปิดข้ามไปดูส่วนที่เป็นเรือนไฟหรือห้องครัวกันครับ จะเป็นบรรยากาศการหุงหาอาหารแบบพื้นบ้านโบราณด้วยเตาฟืน ก่อด้วยหินสามเส้า ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็เป็นแบบดั้งเดิมเมื่อนับร้อยปีก่อน ส่วนของใต้ถุนเรือนชาวไตลื้อใช้เป็นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆในครัวเรือนครับ อย่างการทอผ้าพื้นเมือง ซึ่งเริ่มตั้งแต่เตรียมวัตถุดิบจากฝ้ายกันเลยทีเดียว
อันนี้คืออะไรนะพ่อ นี่คือฝ้ายครับ อีฝ้ายนะ มันมีเม็ดแบบนี้ นี่เม็ดมันอยู่นี่ นั่นก็คือเม็ดฝ้ายนั่นเองนี่เม็ดมันอยู่นี่ ต้องคำว่าอีดฝ้ายก็คือเอาเม็ดอะออก ผมทำถูกไหม
อย่างอี้นะ ถ้าบ่าวมาแอวหาลูกสาวอีแม่อีแม่ตึงบะโหงบะหาม
ถ้ามีคนมาจีบลูกสาวแม่ แม่ไม่หวงแน่นอนยังไงครับ
แม่ เพราะว่าก็ใจตีมาแอวหาหมันตีนหมันมือมาโจยเยเวกเยการ
อ๋อผมมันเป็นคนขยันมาช่วยนี่ด้วยเหรออ๋อแม่โอ้ติดมือ <laughs> เป็นคนขยันแม่โอ้เนี่ย
โอ้มันแต่มันวาเนาะ
โอ้ หนูคือชาวไทยลื้อก็ว่าเห็นแบบว่าถ้าเกิดใครมาช่วยงานเนี่ยก็จะยกให้เลยอย่างนี้เหรอ
แมน ค่ะแล้วส่วนใหญ่อะถ้าผู้ชายต้องการมาจีบผู้หญิงนี่นะเขาจะไม่ชวนไปดูหนังจะไม่ชวนไปนอกบ้านจะต้องมาที่บ้านเมื่อเห็นเอ้ยน้องนิ่มมันกำลังอีดฝ้ายเราไปช่วยน้องนิ่มดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่ไม่หวงห้ามเลย
นี่หนวกหูอ่ะ
แม่ท่าทางหนุ่มแม็กกี้ของเราจะเสน่ห์แรงจริงๆครับ นอกจากหน้าตาหล่อเหลาบุคลิกดีแล้ว ยังขยันขันแข็งช่วยยะการยะงานไม่หยุดเลยทีเดียว ดูสิครับ หัดทอผ้าด้วยกี่แบบโบราณก็ได้ ท่าทางทะมัดทะแมงดีซะด้วย
ทอได้หนึ่งเส้นละทอได้เส้นที่สองแล้วนี่
ก็ถือว่ามาถึงบ้านไทยลื้อแล้ว
เจ้า ตึบ
ฮะ
เวลาดึงจับตรงกลาง
เอาตรงกลางเพราะว่าอย่างนี้มันจะแน่นข้างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหขอบคุณมากแม่ โอเคแล้วคราวนี้ก็
ไป
สวนกลับไปทางโน้น ปุ๊บ เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วแล้วก็ยังก็
นี่ชนะ คล่องละคล่องละ
แล้วเหยียบอย่างเงี้ย
เหยียบ
เอา <laughs> ผมขอมาสมัครงานที่นี่ได้ไหม
ได้เจ้า
ได้เจ้านะ
กลายเป็นภูมิปัญญาทอผ้าได้แล้วฮัน เก่งเนาะ
โอ้
รอ
ทำกับข้าวก็ได้ ทอผ้าก็ได้แม่
ไปแล้วตอนนี้หิวหรือยัง
หิวมากเลย
ป้า ไปจีข้าวจีกินเถอะป่ะ
ไปขอบคุณมากนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ไปจีข้าวจี ลักษณะ อาหารกลางวันที่นี่จะเป็นกาดมั่วครัวลื้อ
กาดมั่วครัวลื้อครับผมมันเป็นยังไงกาดมั่วครัวลื้อ
กาด ค่ะ คำว่ามั่ว กาดมั่วก็คือเอาของหลายๆอย่างมาวาง
โอ
ค้ล้ายๆเหมือนกับขาย
ครับ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งแจมแบบนี้คุยไปด้วยทำไปด้วยเขาอยากจะทำก็ทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมันสุกแล้วก็กินไปด้วย
ครับ ครับ ครับก็เหมือนที่ผมเห็นอยู่มีหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นส้มตำเนาะใช่ไหม
ค่ะ โซะบักก้อยเต้
โอ้ <laughs> โซะบวกกุ้ยเต้ก็คือ
ส้มตำก็คือค่ะโซะบักก้อยเต้
ส้มตำ อันนู้นคืออะไรครับ
ผัดไทยไตลื้อ
ผัดไทยไตลื้อและอันนี้ก็คือข้าวแคบ
แอนข้าวแคบ
อันข้าวแคบ
อันนั้นข้าวจี
ข้าวจีอันนี้คือ
ไข่ปาล์ม
เมนูอาหารสูตรของชาวไตลื้อบ้านลวงเหนือก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ อย่างข้าวจี่จะป้ายหรือทาด้วยน้ำพริกตาแดง ทานกับไข่ป่ามซึ่งจะคล้ายๆกับไข่ตุ๋น ช่วยตัดรสเผ็ดร้อนของน้ำพริกได้อย่างลงตัว หรืออย่างผัดไทยไตลื้อที่ดัดแปลงให้ต่างจากผัดไทยทั่วไปด้วยการใส่น้ำซอสมะขามและถั่วฝักยาวซึ่งเป็นพืชที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น และที่เป็นสูตรเด็ดเฉพาะของที่นี่จริงๆคือโซบะเกเต้หรือส้มตำไตลื้อครับ
ที่อื่นไม่มีขิง
ไม่มีขิงที่นี่ใส่ขิง
แต่ที่
ใส่ขิง
ทำไมต้องใส่ขิงครับพ่อ
ใส่ขิงนี่มันเป็นเขาเรียกว่าตำพื้นบ้านของคนไทยลื้อเมื่อก่อน เขาจะไม่มีกุ้งไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ครับ ผมสังเกตเห็นตั้งแต่ผัดไทยแล้วผัดไทยก็ไม่มีเนื้อสัตว์
ใช่
มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีไม่ใส่อะไรสักอย่างเลย
ไม่ใส่สักอย่าง
ฮะ
ใส่ขิงเนาะ
ใส่ขิง
เราต้องโขลกขิงให้ละเอียดก่อน
นอกจากใส่ขิงซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้านแล้วส้มตำไตลื้อจะปรุงรสเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกแทนมะนาว และใช้น้ำตาลอ้อยครับ รสชาติที่ได้
อร่อยได้ รสเปรี้ยวหวานอร่อยครับ
เรียกว่าลำแต๊ๆเน้อ
เยี่ยมลุงงาม
อิ่มหนำสำราญแล้วก่อนจะกล่าวคำอำลาออกจากบ้าน ป้าปุกอยากให้หนุ่มแม็กกี้มีของที่ระลึกติดมือไปด้วย เป็นถุงย่ามลายพญาลวง สัตว์ในจินตนาการที่เกี่ยวพันกับความเชื่อตามประเพณีของชาวไตลื้อ และเป็นที่มาของชื่อชุมชนบ้านลวงเหนือนั่นเองครับ
ครับ
ไม่ใช่เป็นการหลอกลวง แต่ลวงคือสัตว์ประเสริฐของคนไตลื้อ
ครับ ครับ
สัตว์ในจินตนาการว่าผู้ใดได้เห็นพญาลวงผู้นั้นจะเป็นผู้มีบุญ
โอ้โหผมขนลุกเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าเมียนะมีชูเกตเหมือนปลาเลยปีกเป็นหงส์ด้วย
แม่ปลูกก็เลยค่ะ ค่ะ ปีกเป็นหงส์
ครับหัวเหมือนมังกรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เอวคดเคี้ยวเนี่ยครับผมนะ
เอวโคตรเคี้ยวเหมือนงู
ใช่ครับแล้วหางเนี่ยมันเหมือนอะไรนะ
หางเหมือนปลา
เหมือนปลาสามารถบินได้
ค่ะ ค่ะ
มันคือสัตว์ในจินตนาการที่คนสมัยก่อนเขาบอกไว้
สัตว์ในจินตนาการของคนไตลื้อ ใช่ค่ะโดยจินตนาการตามเมฆหมอกที่ก่อตัวกันเป็นรูปร่างค่ะ
ครับ ครับ
วิธีทำลวดลายพญาลวงบนถุงย่ามก็ไม่ธรรมดาครับ ป้าปุกสอนหนุ่มแม็กกี้ให้ใช้เข็มเจาะกระดาษตามลายเส้นที่เตรียมไว้ จากนั้นนำกระดาษที่เจาะรูเสร็จแล้ววางทับบนถุงย่าม ใช้ห่อผ้าสาลูที่ใส่ผงถ่านมาตบๆ ให้ผงถ่านร่วงผ่านรูกระดาษที่ติดบนผ้า แล้วใช้ปากกาสีเขียนผ้าทับอีกที เพื่อให้ลวดลายติดทนนานครับ
รวดเร็วอย่างฝันนะครับ
ว่าเมื่อก่อนเก็บอันทอผ้าปั่นฝ้ายอยู่ข้าง
ครับ ครับ
มาแอวเมืองเหนือแทบทุกจังหวัดจะต้องได้ลองชิมข้าวแคบ หนึ่งในอาหารพื้นบ้านล้านนาครับ ชุมชนไตลื้อบ้านลวงเหนือก็มีสูตรข้าวแคบแบบโบราณเหมือนกัน วันนี้หนุ่มแม็กกี้มาขอลงมือทำกับเขาด้วย จะพอไหวไหม ไปช่วยลุ้นกันครับ
หลักๆมีอะไรบ้างอ่ะแม่
จะมีส่วนผสมก็จะมีข้าวแช่ไว้หนึ่งคืน
ครับ
ลูกมาก็เอามาโม่ล้างแล้วเอามาโม่
ลูกหมากหมายถึงอะไรนี่หมายถึงอะไรลูกหมาก ลูกงา
ลูก
ขอบคุณมากที่ตอบลูกงาทำไมยังไง
มาใจเพราะว่าลูกมาตอนเช้าตื่นมา
อ๋อลูกมาอ๋อลูกมาตอนเช้า ขออภัยนะครับอันนี้ก็ต้องมีซับข้างล่างนะครับว่าลูกมาก็คือตื่นขึ้นมาโอ้
ตื่ นขึ้นมาตอนเช้า
ป้า ครับผม
มาล้างข้าว แล้วก็ เอามาโม่ โม่ก็โม่หิน
โม่หินตักขึ้นมาประมาณขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ
เยอะไปเนี่ย
เยอะไปเหรอ
เยอะ อ่ะพอ
พอยัง อุ้ย
เทลงไปกำเดียวเลยเทลงไปกำเดียวเลย
แล้วก็หมุน
หมุน เอามนมนเอามนมนแล้วแต่สายตา
สายตา ไม่ดี <laughs> ได้ก่อน
พอละเดี๋ยวมันสุกแล้วติด
เดี๋ยว โอเคอะแถมหน่อย แล้วไงต่ออย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองอันที่สุกแล้วอันไหนสุกแล้ว
อันนี้สุกค่ะ
อันนี้สุกแล้วนะ
วนไป
แล้วเราก็แตะมาถึงตรงกลางใช่ไหม
นี่สุก
อี
แบบนี้
กาอ๋อเสียบเข้าไปเลยแล้วก็ดึงขึ้นเลย
อ่ะ
เอ๊ะโอ้โห
ทำข้าวแคบกับป้าผันจนปั่นป่วนพอสมควรแล้ว หนุ่มแม็กกี้ขอหนีไปสนุกกับกิจกรรมด้านงานฝีมือบ้างครับ กลุ่มหัตถกรรมตุ๊กตาไม้ในโถที่ชุมชนบ้านลวงเหนือ ผลงานไม่ธรรมดาครับ จัดเป็นโอท็อประดับ 5 ดาว ที่ใครเห็นเป็นอดไม่ได้ จะต้องทึ่งและชื่นชมกับความสวยงามน่ารัก ของชิ้นงานแกะสลักไม้แบบต่างๆที่วางโชว์ไว้
เดี๋ยวผมถามเขาก่อนถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมา ตุ๊กตาไม้นายโถมีความเป็นมายังไงพี่
ค่ะก็พี่โถนะคะเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตุ๊กตาไม้บ้านลุงเหนือนะคะก็
อ๋อ
จบจากคณะวิจิตรศิลป์มช.ค่ะตั้งแต่ปี 2541 ค่ะแล้วก็ลาออกจากคุณครูค่ะก็ทำตามฝันของตัวเอง
อ๋อ ครับ
ค่ะเพราะว่าพี่โถเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านหลังนี้นะคะก็เลยคิดว่าอยากจะทำงานอยู่ที่บ้านแล้วเกิดสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็
ครับ อืม ครับ ให้กับชุมชน
ให้กับชุมชนด้วย
ครับ
ค่ะก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยคิดค้น
ครับ
ในการออกแบบนะคะเป็นตุ๊กตาไม้ดีไซน์ต่างๆค่ะ
ตุ๊กตาหลายพันตัวเนี่ยนะฮะเอาไม้มาจากไหนพี่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ไม้นี่เราได้มาจากแรงบันดาลใจนะคะจากการเก็บสิ่งเศษกิ่งไม้กิ่งมะขาม กิ่งต้นลำไยอะไรพวกนี้นะคะ
อ๋อฮะก็คือไม้ในชุมชนที่แบบว่าเหลือใช้หรือว่ามันเป็น
ในชุมชนค่ะ ที่เหลือใช้
ที่มันถึงไม่ได้ไปตัดใหม่ไม่ได้ไปอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะก็คือมีการปลูก
ครับ
ทดแทนด้วยนะคะส่วนไม้หลักๆที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นต้นพระยาสัตบรรณเนาะ
ครับ เห็นพี่บอกว่าอันด้านบน
ค่ะ
นะฮะ รัชกาลที่ 9เป็นแรงบันดาลใจด้วยใช่ไหมครับพี่
ค่ะ อันนี้คือ เราให้คอนเซปต์ว่าทะทรงเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ค่ะก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราทำดีไซน์ที่เกี่ยวกับตุ๊กตาสัตว์12นักษัตริย์
ครับ
แต่ไม่เคยมีดีไซน์ที่เป็น action ของคนเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็เลยได้รับแรงบันดาลใจตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็เอามาสร้างสรรค์เป็นผลงานนะคะก็
อืม ครับผม
อันนี้ก็ไม่จำหน่ายเนาะเชิง
โอ้โห
พอได้ดีไซน์ของในหลวงเนี่ยเราก็เกิด เฮ้ยทำไมเราทำหุ่นตัวนี้ได้
ครับครับ
หลังจากนั้นก็เกิดทักษะค่ะ
ครับ
ถึงบอกว่าถ้าเป็นทรงเป็นแรงบันดาลใจก็คือเกิดทักษะต่างๆเกิดการออกมาดีไซน์มาเป็นหุ่นที่เป็นตุ๊กตาคนคลี่คลายแบบมาเรื่อยๆ
ได้มาเป็น
นายโถหรือคุณพีรพงษ์บุญจันตะออกแบบตุ๊กตาไม้แกะสลักนับร้อยนับพันแบบ แล้วร่วมกันทำกับสมาชิกกลุ่มในชุมชน ส่งจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ นอกจากแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักแล้ว ยังมีการนำอัตลักษณ์ของชาวไตลื้อมาดีไซน์ได้อย่างลงตัว อย่างตุ๊กตาพญาลวงสัตว์ในจินตนาการของชาวไตลื้อ เห็นแบบนี้หนุ่มแม็กกี้เลยขอสมัครเป็นลูกศิษย์ ฝากฝีมือร่วมผลิตตุ๊กตาไม้ในโถด้วยคนครับ จากในหมู่บ้านน้องสร้อยพาหนุ่มแม็กกี้นั่งสามล้อเครื่องออกมาเก็บตะวันยามเย็นกันครับ ลัดเลาะผ่านท้องทุ่งที่โอบล้อมด้วยขุนเขา ด้านหนึ่งคือดอยสะเก็ดส่วนอีกด้านเป็นดอยสุเทพ มาถึงที่นี่มีชื่อว่าทุ่งนาฟ้ากว้าง ซึ่งเจ้าของคือลุงต่อย วิศวกรหนุ่มใหญ่ผู้หันมาใช้ชีวิตกับวิถีเกษตรกรรมตามศาสตร์พระราชา
แรงบันดาลใจในการทำที่นี่
ครับ
มันเป็นมายังไงครับ
มาจาก มองเรื่องระยะยาวในอนาคตของวัยเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผม
ผมก็มองว่าเรื่องความยั่งยืนที่การจะใช้พื้นที่
ครับ
ในสวนให้เป็นประโยชน์มากขึ้น
ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่
12 ไร่
12 ไร่
ใช่
คิดแพลนไม่ก่อนหน้านั้นไหม
มีครับมี
ว่าตรงเนี้ยเป็นเลี้ยงเป็ดตรงเนี้ยเลี้ยงปลาตรงนู้นปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับตรงนี้ขุดสระเมื่อปี 2536
ครับ
ครับแล้วก็เริ่ม วางระบบน้ำเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา
ครับ
เรื่องแก้มลิงดังนั้นอย่างที่เราเห็นนี่คือแก้มลิง
ครับ
ให้เป็ดเขาไว้ว่ายเล่น
ว่ายเล่น
พอว่ายได้เต็มที่แล้วปุ๊บผมก็ดูสีน้ำแล้วมันเริ่มจะเป็นปุ๋ยได้ละผมก็ใช้ระบบเอาน้ำทั้งหมดที่เป็นประโยชน์เนี่ยไม่ทิ้ง
ครับ ครับ
เอาเข้าไปที่สวนลำไย
โอ้
<laughs> เพราะผมไม่ใช้ปุ๋ย
ศาสตร์พระราชามากเลยพี่
อ๋อ <laughs> ครับ
ครับผมตั้งนะไข่เป็ดโอ้เห็นแล้ว
ครับครับครับเนี่ยนี่ก็จะมีเพราะเป็ดมันเหลือ
อุ่นอยู่เลยครับเนี่ยฮะยังอุ่นอยู่เลยเห็นไหมโอ้โหอ่ะหนู สร้อยใส่เลยอ่ะช่วยกันเก็บก็ได้อ่ะไปเอาอีกอัน จากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนของชาวไทยลื้อที่ผสมกลมกลืนวัฒนธรรมล้านนาและเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ครับ เวลาเพียง1วันผมบอกตรงๆเลยครับว่าผมยังเที่ยวที่บ้านลวงเหนือไม่หมดเลยอยากชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิตของที่นี่ยังมีที่กินที่เที่ยวอาหารอร่อยๆที่เช็คอินอีกมากมายเลยทีเดียวยังไงผมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสที่นี่เหมือนผมครับ แล้ววันนี้ครับ รายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ช่อง 5 บ่าย 2 โมง กดหมายเลข 5 แล้ววันนี้แม็กกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ